ถ้าหากฉัน มีเวทมนต์เป็นแม่มดมีฤทธิ์เหมือนในนิยาย เสกเธอ ให้สนใจ ให้เธอยอมเอาใจทั้งใจให้ฉัน ถ้าหากเธอ ยังดื้อดึง ฉันขัดขืนฉันคงต้องใช้กำลัง จะเสกเธอ ให้เชื่อฟัง ให้บอกฉันดังๆว่ารักสักหน่อยหากเราเป็นคู่ใจเอาอะไรก็ว่ามาจะขี่ไม่กวาดไปหาพาบินไปด้วยกันไปไกลให้ทุกคืนจะเข้าข้างให้ทุกวันอย่าห่วงเลยตัวฉันจะดูแลเธอเอง
กราบเรียนคณะกรรมการและเพื่อนๆทุกคน
เราแม่มดเฮอร์ไมโอนี่หรือมิว
เราพ่อมดรอนวิสลีย์หรือเอเทน
ส่วนเราแม่มดแพนซี่พากินสันหรือดีจัง พวกเรามาจาก
โครงการโรงเรียนสองภาษา Mini English Program อนุบาลสิงห์บุรี วันนี้เรามีคาถาพิเศษสุดว้าว ที่มาทำให้ทุกคนต้องร้องว้าวกันเลย ใช่แล้วพวกเราชอบเล่นแร่แปรธาตุและทดลองเคมีสุดแสนสนุก มาดูกันเถอะว่าพวกเราจะสร้างอะไรกันบ้างในวันนี้ นี่นี่เฮอร์ไมโอนี่ เมื่อวันก่อนที่ผ่านมา คุณแม่พาฉันไปช้อปปิ้งที่ร้านเวทมนต์ ฉันไปเจอกับน้ำยาปรุงดาวมา เจ้าของร้านบอกมันว่า สกัดมาจากดอกไวโอเลตมนตราเลยนะ
ว้าว จริงเหรอ ของหายากนะเนี่ย มันวิเศษมากรอน ฉันอยากได้บ้างจังเลย
ใช่ใช่มันน่าสนใจ ฉันก็อยากได้เหมือนกัน รอน
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ฉันไม่เคยลืมพวกเธอหรอก นี่นี่ฉันใส่มาช่ำๆสามขวด อ้าอ้าจัดไปอย่าได้เสีย
ขอบคุณรอน
รู้แล้วเรามาสร้างเวทมนต์คาถาบทใหม่ที่สร้างสรรค์จากน้ำยาปรุงดาวพวกนี้กันเถอะ เริ่มต้นด้วยคาถาพัฒนาการลับแลเลยดีไหม ใครเคยเห็นน้ำยาเปลี่ยนสีบ้าง วันนี้เราจะมาทำให้น้ำยาเปลี่ยนสีได้ภายในพริบตาเลย แต่ก่อนอื่นเราต้องขอเชิญเหล่าพ่อมดและแม่มดขึ้นมาทำการไล่เวทมนต์กับพวกเราหนึ่งคนครับ
ขอเชิญหนึ่งคนค่ะ
ขอเพียงหนึ่งคนนะคะ
ขึ้นมาได้เลยค่ะ
เชิญขึ้นมาเลยค่ะ
ขอเชิญหนึ่งคนนะคะ ขอเพียงหนึ่งคนนะคะ
เชิญขึ้นมาเลยค่ะ ไม่ทราบว่าแม่มดชื่ออะไรคะ
สวัสดีแม่มดฟาง
แต่ก่อนอื่นเราขอไล่เวทมนต์ใส่ขวดเวทมนต์ก่อนนะ ไล่เวทมนต์ใส่ขวดเวทมนต์นี่คือน้ำตากล่องที่ฉันมีฉันว่าเธอน่าจะได้ใช้ประโยชน์จากมันนะรอน
ขอบใจนะเฮอร์ไมโอนี่
นี่เลยฉันคิดว่าน้ำตาปีศาจสนุปปี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะรอน
เอาล่ะขอบคุณสารเคมีของพวกเธอมากๆนะแต่ตอนนี้ฉันขอนำสารเคมีพวกนี้มาให้แม่มดฟางของพวกเราได้ทำกันก่อน เริ่มต้นด้วยน้ำตากอบลินใส่ในแก้วนี้สิบห้ามิลลิลิตร ตามด้วยน้ำตาปีศาจสนุปปี้หนึ่งร้อยมิลลิลิตร
เอ๊ะทำไมน้ำตาบินของฉันเมื่อเทลงไปแล้วน้ำตาเป็นสนุปปี้กลับกลายเป็นใสไม่มีสีเลยรอน
เอาล่ะฉันขออุบไว้ก่อนนะแต่ตอนนี้ฉันขอผสมยาอีกตัวหนึ่งก่อนแต่ตอนนี้เราต้องขอขอบคุณเพราะแม่มดฟางที่ขึ้นมาทำการไล่เวทมนต์กับพวกเราในวันนี้และนี่คือของรางวัลให้คุณแม่มดฟางครับ
อ๋อฉันเกือบลืมไปเลยนี่คือน้ำตาปีศาจสนุปปี้มีสรรพคุณต่อร่างกาย ในชื่อที่เรารู้จักกันก็คือวิตามินซีนี่เองค่ะ
เชิญลงได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มาเข้าเรื่องของพวกเรากันต่อเลยตอนนี้ฉันอยากนำสารสกัดและน้ำยาปรุงดาวใส่ลงไปในแก้วใบนี้
นี่รอนฉันชักจะตื่นเต้นแล้วนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ใจเย็นๆก่อน และเวทมนต์ของฉัน ทิกทอกทิกทอกอโลอโลล่า วิกกิตวิกกิตเห็นไหมมันเปลี่ยนเสียงน่าอัศจรรย์เลย
ว้าวนี่มันปฏิกิริยา formulation เป็นคาถาที่ต้องการความแม่นยำมากๆเวลาคือทุกสิ่งที่ต้องการในการทดลองนี้ว่าแต่รอนมันเกิดขึ้นได้อย่างไรช่วยแถลงที
ได้สิเฮอร์ไมโอนี่แพนซี่ ในทางเคมีน้ำตากอบลินก็คือสารละลายเบตาดีน น้ำตาปีศาจสนุปปี้ก็คือสารละลายวิตามินซี เมื่อเรานำสารละลายเบตาดีนใส่ลงไปในสารละลายวิตามินซี จะสังเกตเห็นว่ามีการเปลี่ยนสีนั้นเป็นเพราะว่าเบตาดีนเป็นสารละลายที่มีไอโอดีนเป็นองค์ประกอบหลัก ไอโอดีนมีคุณสมบัติในการออกซิเดชันหรือการรับอิเล็กตรอนจากสารอื่นๆได้ดี ซึ่งทำให้มีประจุลบที่มากขึ้น ซึ่งทำปฏิกิริยากับวิตามินซีในการต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมีคุณสมบัติในการ reduce ไอโอดีน ไอโอดีนในสารละลายเบตาดีนมีจะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาล เมื่อถูกทำให้ขนาดเล็กลงโดยวิตามินซี มันจะถูกเปลี่ยนเป็นไอโอไดด์ซึ่งเป็นสารไม่มีสีทำให้สีย้อมจางลงหรือหายไปนั่นเอง
เอิมและทำไมถึงกลับมาเป็นสีอีกครั้งล่ะ เธอทำได้ยังไง
อ๋อ เหมือนที่ศาสตราจารย์เดวี่เคยบอกไง พอหลังเวลาผ่านไป ปฏิกิริยา reduce ไอโอดีนก็จะหยุดลง ทำให้ไอโอดีนถูกสะสมในสารละลาย และเมื่อไอโอดีนถูกผสมกับแป้ง จะทำให้เกิดเป็นสารเชิงซ้อน ที่มีสีน้ำเงินเข้มหรือสีดำอย่างฉับพลันทำให้เกิดเป็นเอฟเฟกต์เดลิกาที่น่าตื่นเต้นเองค่ะ
โอ้โอ้โอ้สุดยอดไปเลย
ถึงตาคาถาที่สองของฉันแล้ว
เอิมคาถาที่สองมันเป็นยังไงกันนะ
เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงกันนะ เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
และนี่คือน้ำยาปรุงดาวที่ได้จากรอนขอบคุณมากนะเพื่อนรัก จากการทดลองของเธอเมื่อกี้ทำให้ฉันได้คิดคาถาบทใหม่สุดพิเศษของฉันออกมาได้
โอ้โห สุดยอดมากๆเลย น่าทึ่งมากๆเลย คิดคาถาบทใหม่ได้เร็วมากๆ ว่าแต่เธอจะไล่เวทมนต์อะไรหรอ ฉันอยากเห็นจนจะรอไม่ไหวแล้วนะ
ใช่ใช่ฉันก็อยากเห็นแล้วเหมือนกัน ว่าแต่ให้ฉันช่วยหาส่วนผสมเลยเพิ่มให้อีกไหม ฉันอยากช่วยเธอ
ฉันเอาน้ำยาปรุงดาวใส่ในแก้วนี้หนึ่งร้อยมิลลิลิตร
มันจะเป็นยังไงกันนะ
รอดูสิรอน นี่เฮอร์ไมโอนี่ ฉันคิดว่าฉันอยากได้ผงลูกโอ๊กหนังฮอบกอบลิน รบกวนช่วยหยิบให้ฉันหน่อยนะ
ได้สิ แพนซี่
และคาถาของฉัน Petrificus Ultima
นี่มันคาถาปกคลุมเลยม่านหมอกนี่นะ มันเกิดควันขึ้นได้อย่างรวดเร็วมากๆเลย เพนซี่ เธอสร้างควันขึ้นภายในพริบตาได้อย่างไร คาถาเธอช่างน่าอัศจรรย์เหลือลับไปเลย
ดูสิ ควันนี่เหมือนควันของแม่มดเลยใช่ไหม เกิดจากการที่ผสมสารเคมีอย่างถูกต้อง ก็จะทำให้เกิดควันสีขาวๆแบบที่ทุกคนเห็นนี่แหละค่ะ
เอิมรบกวนแพนซี่ ช่วยอธิบายให้พวกเราฟังอีกทีสิคะ ว่าควันนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ได้เลยเฮอร์ไมโอนี่รอน เดี๋ยวฉันจะอธิบายเองว่าควันนี่เกิดจากอะไร น้ำยาปรุงดาวที่ได้จากรอนเมื่อกี้คือสารเคมีที่มีชื่อว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ส่วนผงลูกโอ๊กหนังฮอบกอบลินก็คือโพแทสเซียม หรือด่างทับทิมนี่เองค่ะ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เป็นสารที่ไม่ค่อยเสถียร เมื่อถูกเร่งปฏิกิริยาโดยด่างทับทิม มันจะทำให้เกิดการแตกตัวออกมาเป็นน้ำและออกซิเจนค่ะ ออกซิเจนเมื่อถูกปลดปล่อยจากสารละลายอย่างรวดเร็ว มันจะนำพาอนุภาคของน้ำที่อยู่ในรูปของละอองเล็กๆออกมาด้วยค่ะทำให้เกิดเป็นควันสีขาวๆที่พวยพุ่งออกมาจากสารละลายนี่เองค่ะ
ว้าว สุดยอดไปเลย
ตอนนี้ถึงของถึงคาถาของฉันแล้วล่ะ ของฉันคาถาบทใหม่เอาเป็นคาถาสีลุงมหัศจรรย์พวกเธอว่าเป็นไงดีไหมคาถานี้มันทำให้สีสายลุงระเบิด
ว้าว น่าตื่นตาตื่นใจเลยล่ะ ขอแนะนำให้ทุกคนจับตามองให้ดีๆนะครับ เพราะตอนนี้เฮอร์ไมโอนี่กำลังจะเริ่มสร้างคาถาบทใหม่มาแยกสีสายรุ้ง เออว่าแต่เฮอร์ไมโอนี่ เธอใช้น้ำยาปรุงดาวทำไงบ้างหรอ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิฉันชักจะตื่นเต้นแล้วนะเฮอร์ไมโอนี่
ก่อนอื่นฉันเอาน้ำยาปรุงดาวของฝากมินาว่าใส่ไปในขวดโหลแก้วชมพู่ใบนี้ ปริมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร
มาดูกันเถอะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
จากนั้นตามด้วยน้ำตาโท
นี่เฮอร์ไมโอนี่ เธอจะร่ายเวทมนต์คาถาบทใหม่แบบไหนหรอ ฉันชักจะตื่นเต้นจนจะทนไม่ไหวแล้วนะ
ใจเย็นๆก่อน ฉันจะต้องเตรียมส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย คือ
คือ
คือสารสกัดเมือกเอลฟ์ใส่ลงไปในบีเกอร์ใบนี้ จากนั้นตามด้วยพีชแฮมล็อกต้องมน เอาละและคาถาของฉัน อาคาเวล่า เวโลเช่
ว้าว ดูสิ มันเกิดอะไรขึ้น ฟองยักษ์พุ่งออกมาเต็มไปหมดเลยคาถาของเธอมันน่าอัศจรรย์สุดๆไปเลยเฮอร์ไมโอนี่
โอ้โหเฮอร์ไมโอนี่ มันน่า มันน่าสุดยอดมากๆเลย น่าทึ่งมากๆเลย เออว่าแต่จะทำแบบนี้ได้ไงล่ะ
ได้สิรอน ทางเคมีน้ำยาปรุงดาวก็คือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เมื่อได้สารละลายโพแทสเซียม จะเกิดการเร่งปฏิกิริยาของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เกิดเป็นน้ำและก๊าซออกซิเจนจะทำให้สบู่เกิดฟองอย่างรวดเร็ว และมีปริมาณมาก จึงล้นออกจากขวดในลักษณะแบบที่เราเห็นแบบเมื่อกี้เลยค่ะ
ครับ มันว้าวมาก สุดยอดมากๆเลย แต่ก็ตกใจจนเกือบจะวิ่งหนีแล้วนะเฮอร์ไมโอนี่
มันเหมือนเวทมนต์จริง ๆ เลยนะ แต่ความลับของเราทั้งหมดนี่มันคือเคมียังไงล่ะ
และจริงๆ แล้วทั้งหมดมันคือวิทยาศาสตร์ การใช้สารเคมีอย่างถูกต้อง และใช้สารเคมีอย่างปลอดภัย จะทำให้เกิดปฏิกิริยาได้แบบที่พวกเราเห็นนี่แหละค่ะ
จะสังเกตได้ว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์สามารถที่จะนำมาทำการทดลองได้หลากหลาย
และยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ทางการแพทย์อุตสาหกรรม และออกแบบออกแบบบรรจุภัณฑ์อีกด้วยค่ะ
พวกพวกเราหวังว่าทุกคนจะสนุกกับการทดลองเคมีของเราในวันนี้นะครับ และจำไว้นะครับ ทุกอย่างที่เราเห็นเป็นวิทยาศาสตร์ที่น่าอัศจรรย์ และพบกันใหม่ในคาถาต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ